สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้ร่วมกันจัดประชุมวิชาการประจำปีครั้งที่ 59 ขึ้น MDCU Congress 2023 ภายใต้หัวข้อเรื่อง Practical Strategies and Innovative Approaches for Improving Patient Outcome ระหว่างวันที่ 16-18 สิงหาคม 2566 ครับ ผมใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งเราจัดเป็นรูปแบบไฮบริดครับ ท่านสามารถจะเข้าประชุมได้ onsite ได้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์หรือเข้าร่วมประชุมแบบออนไลน์ได้ครับ การประชุมครั้งนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจมากมาย ยกตัวอย่างเช่น มีปาฐกถาพิเศษ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะครับ มี MDCU Talk โดยวิทยากรผู้มีความสามารถและมีความสำเร็จในชีวิต ซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านที่เข้าร่วมรับฟัง มี MDCU Medical Tournament ซึ่งปีนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันจากหลายสถาบันนะครับ เช่น ทั้งจุฬาเองศิริราช และก็รามาธิบดี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ การบรรยายวิชาการที่น่าสนใจมากมายครับ ผมจึงใคร่ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมประชุมวิชาการครั้งนี้ครับ